จอมกุ้งจอม
ร้องดังๆค่ะ
กุ้งจอมกุ้งจอมกุ้งจอม
กุ้งจ่อมเหรอคะกุ้งจ่อมเพลงอะไรเพลงกุ้งจ่อม
กุ้งจอม
ชื่อน้องอะไรคะ
น้องเอญ่าค่ะ
น้องเอญ่าเต้นเพลงอะไรคะ
กุ้งจอมค่ะ
กุ้งจ่อมกุ้งจ่อมโดยน้องเอญ่าค่ะเต้นเลยค่ะ
เป็นแม่ใหม่
เต้นเต้นด้วยร้องด้วยค่ะ
กุ้งจอมกุ้งจอมกุ้งจอมจีจ๊ะกุ้งจอม กุ้งจอม
แล้วร้องเพลงนับเลขค่ะ
กุ้งจอม 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 นับแปดแปดเก้าสิบนับ
ดังๆค่ะ
แปดเก้าสิบ นับอีก
วายเอาใหม่ค่ะเอา
แม่แม่
ร้องต่อเลยค่ะ
แม่
ร้องต่อค่ะ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 นับแปดแปดเก้าสิบนับ
ดังๆค่ะ
เก้าสิบ นับ อีก ที นับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4
ร้องค่ะ
5 6 7 5 6 7นับแปดแปดเก้าสิบนับแปดแปดเก้าสิบ นับอีกที
นับอีกทีจะนับกี่รอบคะ จบหรือยังคะสวัสดีค่ะก่อนค่ะสวัสดีค่ะน้องเอญ่านะคะ